ท่านผู้ชมครับในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ นะครับทาง Honda ออโตโมบิล ประเทศไทยก็นำรถ ที่ได้รับการปรับแต่งมาร่วมโชว์อยู่ในบูธครั้งนี้ด้วย และคันที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น Honda HR-V ในรุ่น อี แอล ที่ได้รับการปรับแต่งรอบคันตามสไตล์ MUGEN ประเทศญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความน่าสนใจของ HR-V MUGEN คันนี้ ที่บริเวณกันชนหน้านะครับก็เสริมด้วยชุดแต่งงานจาก MUGEN นี่ ตัวรถเรียกว่ามีความสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นที่บริเวณด้านหน้าเหนือโลโก้มีเพจ MUGEN เสริมมาด้วยนี่ท่านผู้ชม นะครับ โลโก้นะครับ H Mark เนี่ยเป็นสีฟ้าตามสไตล์รถ e:HEV ด้านหน้าเนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นชัดเจนนะครับ และอีกหนึ่งความโดดเด่นของรถคันนี้ก็คือล้อ MUGEN นี่ MF10 เท่มากเป็นล้อ MUGEN แท้ๆเลยนะท่านผู้ชม นะครับ สีทอง เรียกว่าเป็นลายยอดฮิตเลยนะครับสำหรับ MF10 เนี่ยยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ Advance Neova หรือว่า เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส ครับ นี่ ไซส์ยางก็ สอง สาม ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ตัว ชุดเบรกยังเป็นของเดิมอยู่นะครับทั้งคาลิเปอร์และก็จานเบรกแต่ช่วงล่างเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนแล้ว ซึ่งทาง Honda เองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าโช้คอัพเป็นของอะไรนะครับ ที่บริเวณด้านข้างตัวรถ เสริมด้วยสเกิร์ตด้านข้าง แต่ก็แอบแปลกตาไปนิดนึงตรงนี้เนี่ย ช่องว่างนะครับค่อนข้างเยอะนะ มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่สำหรับตัวสเกิร์ตด้านข้าง กระจกมองข้างก็เป็น ชุดกรอบครอบคาร์บอนพร้อมกับ เพจ MUGEN นะ อ่า แล้วก็ยังมีกันรอยนะครับ นะ MUGEN เช่นกัน ครับ ชุดเวทอากาศนี่ ก็เป็นงาน MUGEN เรียกว่าทั้งคันเนี่ยงาน MUGEN หมดเลย ขาดไม่ได้สติกเกอร์ MUGEN นะครับ ในส่วนด้านท้ายตัวรถเนี่ยก็ถือว่า เท่เลย เรียกว่ามีความแตกต่างไปจาก HR-V รุ่นมาตรฐาน เพราะว่ามีการเสริมด้วยสปอยเลอร์แบบคาดเอวนะครับนี่ ลักษณะเหมือนกับ ducktail เป็นสี ดำเงานะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิมเป็น strip light เรียกว่าคาดเต็ม ฝาท้ายเลยนะครับ ที่บริเวณชายกันชนนะครับก็มีการตกแต่ง ด้วยนี่ พลาสติกสีแดงนะครับ ที่อยู่กับชุดไฟทับทิม นะเป็นของ MUGEN เช่นกันกับตัวสเกิร์ต นะครับก็เป็นงาน MUGEN มีครีบเหมือนกับตัว diffuser แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะ อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะผมว่าเสียงรถเนี่ยจะดูดุดันมากยิ่งขึ้นเท่ๆมากยิ่งขึ้นนี่ ชุดท่อนะครับ ทางตัวพัดแล้วก็ปลาย งาน MUGEN แท้ๆท่านผู้ชม นี่ ด้านบนนะครับก็มีสปอยเลอร์ MUGEN อีกเช่นกันนี่ ก็จะมีตัวให้ลมสามารถ flow ไปด้านท้ายนะครับเพื่อสร้าง downforce ได้ เป็นสีดำเงาเรียกว่าสองชิ้นเนี่ย เสริมให้ตัวรถมันดู สปอร์ตดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนชุดไฟเบรกในสาม แอล อี ดี ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ มีปัดหลังมาให้ เป็นไงด้านท้ายท่านผู้ชม ผมว่าดูลงตัวมากยิ่งขึ้น แต่น่าเสียดายอ่ะ นะครับที่ ไม่ได้ขายเป็นการตกแต่งเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้สนใจนะครับได้ อาจจะนำไปเป็นแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าเป็นตัวอย่างในการปรับแต่งกับ Honda HR-V คันนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรุ่น อี แอล เป็นรุ่นกลาง ซึ่งถ้าจะนำรุ่น อาร์ เอส มาแต่งเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ได้นะครับแต่ว่า อาร์ เอส เนี่ยก็มี character ที่สวยเฉพาะตัวโดดเด่นอยู่แล้วนะครับมาดูกันต่อที่ภายในนะครับ ว่ามีการเติมแต่งด้วย ของจาก MUGEN อะไรบ้าง นี่จุดแรกที่เห็นปุ๊บก็สะดุดตาปั๊บเลยก็คือตัวเบาะ เป็นชุดหุ้มเบาะ งานจาก Mugen เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นดีไซน์เดิมนะยังไม่ได้มีการ ดีไซน์ใหม่เพื่อรถคันนี้นะครับโครงเบาะ pattern เนี่ยเหมือนเดิมแต่เติมแต่งด้วยการห่อหุ้ม นี่ ลวดลายเนี่ยเป็นชินเดนโกะ สามสีทองแดงแล้วก็เทาเงินนะครับ ที่พนักพิงศีรษะ ก็มีการนี่ปักด้วย อักษรโลโก้ Mugen อ่า ขาดไม่ได้เลยนี่ท่านผู้ชม พรม งาน Mugen ต้องสีแดงนะ สีแดง แล้วก็ scuff plate ครับ กันรอย งาน Mugen เช่นกัน ที่แต่งประตูครับก็มีการตกแต่งด้วยพลาสติก นะนี่นะครับก็เป็นงานจาก Mugen ที่เบาะหลังนะครับก็หุ้มด้วย หนังสังเคราะห์ งานจาก Mugen นะครับ เต็มตัวเบาะเลยทั้งพนักพิงศีรษะพนักพิงฐานเบาะ เสริมให้ลุค นะครับมีความสปอร์ต ความ racing มากตามสไตล์ของ Mugen รวมถึงพรม ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็น Mugen และก็มี scuff plate เป็นไงบ้าง ท่านผู้ชม โดนใจไหม กับ Honda HR-V MUGEN Style นะครับ โหมันเท่นะ มันดูมีความสปอร์ต มากกว่า อี แอล Standard ซึ่ง Honda นะครับก็นำมาเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับหรือใครสนใจอยาก แต่ง HR-V ในสไตล์นี้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารถคันนี้ไม่ได้มีขายนะครับเป็นการนำมาจัดแสดงโชว์เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ มีรถ HR-V หรือว่ากำลังจะซื้อรถ HR-V เนี่ยนะครับและอยากตกแต่งในสไตล์นี้นะครับก็มาดูคันจริงได้ที่บูธของ Honda นะครับภายในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ